เรื่องเริ่มที่ชายหนุ่มชาวเกาหลี ชื่อซูจิน ผู้มีหัวใจใสซื่อ และฝันอยากมีความรักแท้จริง ซูจินได้พบกับหญิงสาวชื่อ เฮเยจิน ในสถานีรถไฟใต้ดิน ทั้งสองเริ่มต้นพูดคุยกัน และรู้สึกถึงความสัมพันธ์พิเศษบางอย่าง แม้เวลาจะสั้นมาก แต่ความรู้สึกแรกนี้ ชัดเจนและอบอุ่น ซูจิน พยายามรักษาความทรงจำและความรู้สึกนี้ไว้ แม้ชีวิตจะต้องเดินทางต่อไปอย่างโดดเดี่ยวก็ตาม ในโตเกียว หญิงสาวมิซากิกำลังเผชิญกับความซับซ้อนของชีวิตและความรัก เธอได้พบกับเคนอิจิ หนุ่มนักถ่ายภาพ ที่ดูเหมือนจะเข้าใจเธอได้ดี ทั้งสองใช้เวลาร่วมกันในช่วงสั้นๆ ซึ่งเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความหวัง แต่ทั้งคู่มีอดีตและความลับที่ยังไม่ได้เปิดเผย ซึ่งค่อยๆ ถูกเปิดออกในขณะที่ความสัมพันธ์พัฒนาไป มิซากิ และเคนอิจิ เรียนรู้ที่จะยอมรับความเจ็บปวด และการเปลี่ยนแปลงในชีวิต เรื่องราวเปลี่ยนมาที่เมืองไทย กับต้น หนุ่มนักเรียนมัธยมที่ตกหลุมรักกับน้ำ เพื่อนร่วมชั้น ความรักวัยรุ่นของทั้งคู่ เต็มไปด้วยความบริสุทธิ์ และความสดใส แต่ความรักครั้งนี้ต้องเผชิญกับอุปสรรคหลายอย่าง ทั้งจากครอบครัวและความกลัวในใจของต้นเอง ต้นพยายามสื่อสารความรู้สึก ผ่านบทเพลงที่เขาแต่งขึ้น เพื่อบอกน้ำว่ารัก และอยากให้เธออยู่เคียงข้าง ในตอนจบ น้ำตาและความทรงจำกลายเป็นบทเรียนที่ลึกซึ้งของรักแท้และการเติบโต แม้แต่ละตอนจะเป็นเรื่องราวที่แยกกันในสามประเทศ แต่ทุกเรื่องล้วนสะท้อนความรักในรูปแบบต่างๆ ความรักแรก ความรักในปัจจุบัน และความรักสุดท้ายที่ยังคงตราตรึงใจไม่ลืมเลือน หนังใช้ดอก Camellia เป็นสัญลักษณ์ของความรักที่งดงามและคงทนเหนือกาลเวลา